ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับนสพ.NITIRUT ONLINE ทีมงานโจคาไซผมออสพลีครับ
ผมแดงครับผมครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเตือนภัยสังคมนะครับครับ วันนี้ผมกับแดงห้าองค์นะครับ ก็มายืนอยู่ระหว่างเกี่ยวกับ จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสะพานนะครับ เวลากลับรถนะครับ ก็มันเป็นอันตรายนะครับ เกี่ยวกับคนที่ขับรถ หรือยานพาหนะต่างๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะให้แดงอธิบายนะครับ
ครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมจะ มาพูดเกี่ยวกับการ ขับขี่ยานพาหนะนะครับด้วยความปลอดภัยนะครับ ในการใช้รถใช้ถนนนะครับ พี่น้องครับหรือทุกท่านนะครับที่ท่านชมอยู่นะครับผม อยากบอกว่าตอนนี้เราก็อยู่บนสะพานแห่งหนึ่งนะครับที่มีความยาวพอสมควรนะฮะ ในความยาวครั้งนี้นะฮะก็ พี่น้องนะครับที่ขับรถอาจจะไม่สนใจหรืออาจจะชะล่าใจนะครับในการ ขับรถพวกผมนะครับที่ขับรถใช้ถนนนะฮะในทุกๆที่ก็จะเห็นนะฮะ พวกที่ว่า ประมาทนะครับ รู้เท่าไม่ถึงการนะครับเกี่ยวกับการ กลับรถนะฮะ กลับรถในที่นี้ก็คือว่าบางคนเนี่ย ชอบมักจะกลับรถนะฮะในที่ที่เป็นจุดเสี่ยงหรือจุดอันตรายอย่างเช่นสะพานที่ พี่น้องเห็นนะฮะที่ผม ขึ้นมาเมื่อกี้นี้นะฮะในรูปนะฮะ ก็บางคนเนี่ย มักจะกลับรถบนสะพานหนึ่งนะฮะ บนกลางสะพาน บางครั้งที่ว่ารถอ่ะอาจจะโล่งก็จริงอยู่แต่คุณไม่นึกหรอกครับ เขาที่เขาโล่งเนี่ยฮะเขาจะต้องขับรถส่งนะฮะส่งแรงเพื่อจะขึ้นจากสะพานมา สมมติท่านเห็นว่ามี4เลนใช่ไหมท่านจะกลับรถอ่ะบางครั้งอ่ะท่านจะชะลออยู่เลน4เลนคือ2เลน2เลนไปนะฮะกับ2เลนกลับบนสะพานเนี้ย ท่าน จะมองจะกลับรถทุกครั้งอ่ะคนทุกคนก็ต้องชิดซ้ายไปก่อนแล้วมองว่ารถจะ มาด้วยความเร็วยังไงแต่ถ้ามากลับ ถ้าผมไม่เคยเห็นนะฮะคนมากลับอ่ะเขาจะไม่กลับรถตรงกลางเลยเพราะถ้ากลับตรงกลางเลยอาจจะเสี่ยงกับรถที่ตามหลังมาชนได้ นะฮะท่านผู้ชมแต่ส่วนมากคนทั่วไปอ่ะจะชิดซ้ายพอชิดซ้ายปุ๊บ ท่านก็ มองต้องมองเหลียวหลังก่อนพอมองเหลียวหลังปุ๊บรถไม่มีท่านจะกลับเลยแต่ท่านไม่มองหรอกว่าทาง ที่ท่านอีกทางขึ้นมานะฮะเขาก็ส่งมาด้วยความเร็วสูงนะฮะ พอส่งมาด้วยความเร็วสูงปุ๊บ บางวันดีวันดีคืนดีเราอาจจะ ประมาทเกินไปหรือว่าเราอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการดีกว่า นะฮะก็อาจจะเกิดการเฉี่ยวชนได้นะครับ ผมก็เคยมีประสบการณ์นะครับในการขับรถอย่างนี้นะฮะแต่ผมก็จำจนเป็นวันตายเลยครับว่าการกลับรถนะครับไม่ควรกลับนะฮะ ในที่ที่ไม่ควรกลับคือที่ผมบอกนะฮะ สะพานเนี่ยหนึ่งคอสะพานนะครับ สองกลางสะพานนะฮะและ ตามถนนที่เจ้าหน้าที่นะครับไม่ให้กลับ ก็ต้องให้ดูให้ดีๆ ให้ไปกลับนะฮะในตามจุดที่เป็นจุดกลับรถนะฮะใต้สะพานอีกที่หนึ่งหรือไม่นั้นก็เป็นจุดที่กลับรถ สำหรับเจ้าหน้าที่นะครับ ที่เขาเอาไว้ให้เรากลับนะฮะ และอย่าลืมนะครับ อย่าประมาทนะครับ
ครับก็ ไม่ควรนะครับที่จะกลับรถ ไม่ว่าจะเป็นสะพาน ไหนก็แล้วแต่นะครับ ที่ผมกล่าวมาเนี่ยคือเกี่ยวข้องกับหลายๆสะพานนะครับ ที่เป็นสะพานที่ระหว่างเกี่ยวกับการข้ามคลองหรือสะพานยาวๆที่แดงเอ่ยมาทีนี้นะครับ ก็ไม่ควรที่จะประมาทนะครับ ถ้าการที่เราประมาทเนี่ยเราอาจจะทำให้เราเนี่ยได้รับบาดเจ็บ เราอาจจะเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินและคนข้างหลังเราจะอยู่อย่างไรนะครับ ก็ฝากบอกพี่ๆน้องๆเพื่อนๆเลยครับ ไม่ควรประมาทนะครับ ใช้รถใช้ถนนก็ให้ระมัดระวังครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ ได้ทุกเวลานะครับ ถ้าเราประมาท และอย่างหนึ่งชีวิตคนเรานะครับ ก็เหมือนอย่างวางอยู่บนเส้นด้ายนะครับ เวลาเราขับรถเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าถ้าเราขับเนี่ย ถ้าเชือกขาดวันไหน ชีวิตเราก็จบสิ้นนะครับ